สวัสดีครับวันนี้วันที่ 12 มิถุนายน 2563 นะครับวันนี้ดีใจนะครับได้มีโอกาสต้อนรับคุณเอกอีกครั้งนะครับหลังจากที่ วันที่ 11 นะครับได้เอารถ 3 ดอนะครับเข้ามาติดฟิล์มV-GARD ใสเขียวนะครับก่อนหน้านี้ก็ติด CRV ไปแล้ว 1 คันนะครับคันนี้คือคันที่ 3 นะครับฮุนไดนะครับ 3 ประตูนะตัวนำเข้านะครับมาติดฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับบานหน้า 60 รอบคัน 80 เราไปดูกัน นี่นะครับคือฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับบานหน้า 60% นะครับปกป้อง UV 400 UV1 นะครับได้ 100% นะครับสำหรับฮุนไดคันสวยสีเหลืองคันนี้นะครับ ติดเข้าไปแล้วนะครับฟิล์มเซรามิก Super Nano Ceramic นะครับสวยงามมากนะครับบานหน้า 60% นะครับปกป้อง UV 400 UV1 นะครับได้ 100% นะครับปกป้องค่าอินฟราเรดได้ 98% 97% แสงสว่างส่องผ่าน 16% แล้วก็ปกป้องค่าความร้อนรวมได้ 96% นะครับส่วนแอคคอร์ดคันนี้นะครับกำลังเข้าไปติดฟิล์มV-GARD รอบคันนะครับ 60% นะครับ นะฮะ ส่วนบานข้างนะครับเป็นฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับรอบคันหน้าเต็ม 80% นะครับปกป้อง UV 400 UV1 นะครับได้ 100% นะครับปกป้องค่าอินฟราเรดได้ 98% แสงสว่างส่องผ่าน 8% แล้วก็ปกป้องค่าความร้อนรวมได้ 96.5% นะครับบานหลังก็ 80% นะครับปกป้อง UV 400 UV1 นะครับได้ 100% ปกป้องค่าอินฟราเรดได้ 98% แสงสว่างส่องผ่าน 8% แล้วก็ปกป้องค่าความร้อนรวมได้ 96.5% นะครับนี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตานะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูบานในกันเลยนะครับ นี่นะครับคือฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับบานหน้า 60% นะครับปกป้อง UV 400 UV1 นะครับได้ 100% นะครับปกป้องค่าอินฟราเรดได้ 97% แสงสว่างส่องผ่าน 16% แล้วก็ปกป้องค่าความร้อนรวมได้ 96% นะครับเดี๋ยวเราไปดูบานข้างกันนะครับ นี่นะครับคือฟิล์มV-GARD 80% บานในนะครับปกป้อง UV 400 UV1 นะครับได้ 100% นะครับปกป้องค่าอินฟราเรดได้ 98% แสงสว่างส่องผ่าน 8% แล้วก็ปกป้องค่าความร้อนรวมได้ 96.5% นะครับนี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตานะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งอันนี้นะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับคนขับนะครับ 80% นะครับปกป้อง UV 400 นะครับ UA1 นะครับได้ 100% นะครับปกป้องค่าอินฟราเรดได้ 98% แสงสว่างส่องผ่าน 8% แล้วก็ปกป้องค่าความร้อนรวมได้ 96.5% นะครับนี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตาเดี๋ยวเราไปดูภายนอกโดยรวมกันอีกทีนะครับนี่นะครับคือฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับบานหน้า 60% รอบคันนะครับ 80% นะครับสำหรับฮุนไดคันสวยคันนี้นะครับนะฮะแล้วก็ บานหลังนะครับ ก็ 80% นะครับ นะฮะบานข้าง ก็ 80% นะครับหลังจากติดฟิล์มเสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะข้ามไปที่ร้านกระลาดตอง8เพื่อไปทำการล้างรถลงทีมฟื้นฟูแล้วก็มาจอดตากแดดตรงนี้นะครับวิธีสังเกตฟิล์มเซรามิกนะครับจะต้องไม่มีแสงสะท้อนเกิน 8-10% นะครับนะฮะจะต้องปกป้องค่าความร้อนรวมได้ 8-10 ปีนะครับนี่คือเป็นพลาสติกเกรด A นะครับสำหรับฟิล์มของอเมริกานะครับฟิล์ม V-GARD Super Nano Ceramic นะครับนะฮะเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราเราจะทำคลิปดีๆครับออกมาให้เป็นความรู้กับเพื่อนๆและท่านลูกค้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราเราจะทำคลิปดีๆนะครับออกมาให้เป็นความรู้กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าท่านสนใจนะครับใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับโทรมาสอบถามได้นะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ